ข่าวด่วนนะคะสำหรับผู้ใช้บัตรคนจนที่จะใช้ในโครงการเราชนะนะคะ ธนาคารกรุงไทยแจ้งขอปิดให้บริการใช้สิทธิ์ในโครงการเราชนะแล้วนะคะรายละเอียดเป็นอย่างไรนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆมาที่ช่องของเรานะคะ วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่เงินในโครงการเราชนะนะคะ เข้าบัตรคนจนหลายๆคนก็ไปใช้สิทธิ์กันมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ธนาคารกรุงไทยนะได้โพสต์ที่ Facebook Fanpage นะคะ กรุงไทยแคร์นะคะ แจ้งข้อความดังนี้นะคะ ธนาคารขอแจ้งปิดการใช้สิทธิ์โครงการเราชนะสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ การรับชำระสิทธิ์ผ่านเครื่อง อี ดี ซี และแอปถุงเงินชั่วคราว เพื่อดำเนินการปรับปรุงระบบ หากระบบกลับมาเปิดให้บริการได้ตามปกติจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ทั้งนี้ท่านยังสามารถใช้สิทธิ์อื่นๆในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ตามปกติ ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้นะคะ วันนี้หลายๆคนอาจจะใช้สิทธิ์ไม่ได้นะคะสำหรับบัตรคนจนในโครงการเราชนะนะคะ หากมีข้อมูลอัปเดตนะคะ พี่เกดก็จะมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบผ่านช่องทางนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ